และผู้ตัดสินครับเป่าเริ่มเกมครับ เจ้าบ้านครับสมุทรสาครซิตี้ครับส่งกลับมาที่ผู้รักษาประตูครับ ตั้งกันใหม่เอาละฮะสมุทรสาครใช้บอลโยนยาวครับมงเช็ดเข้าใน นันทวัฒน์แล้วก็ลุยดีอาสออกไป เปิดลึกเข้ามามีโอกาสได้บอลสวัสดิ์ลูกนี้บอล ไม่เข้ากรอบครับจังหวะขึ้นมงครับ ย้อนหลังไปนิดนึงครับของเพชรรัตน์นะ เปิดลึกโค้งมาครับ จังหวะจะขึ้นนะครับได้มงก็จริงครับแต่ว่าจังหวะหลักลอยขึ้นไปเนี่ยไม่ดี จังหวะจะได้โต้เอาแล้วครับมีชยพัฒน์ศรีรัตน์แทงช่องนี้โล่งเลยครับเอาแล้วครับโค้งไม่ขึ้นมุดดาที่เจ๊เด้งเจ๊เด้งจริงโอ้โหไม่ได้ประตูเจ๊เด้งครับ แทง โดยชยพัฒน์นะครับหลุดกับดักล้ำหน้ามาครับ ประตูเนี่ยไม่ออกด้วยครับ หัก ยิงของปัญญวัฒน์ เล่นกับกฤษดา ออกซ้ายมาครับธนินให้ พลิกมาได้ครับกฤษดาหลุดมาได้ยิงครั้งแรกโอ้โห บอลโอ้โหนี่ฮะแนวรับไม่ทันแล้วครับแต่ว่าเจ้าตัวยิงได้แบบ น่าผิดหวังครับทีมเยือน นี่เป็นโอกาสยิงครั้งแรกครับของเจ้าตัวนะครับ มาดูฟรีคิกเจ้าบ้านครับ ขยับหลอกเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้เอาชนคานเด้งออกมาแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งก็ไม่เข้าครับ กลายเป็นว่าใกล้เคียงกับจะได้ประตูครับช่วงท้ายเกมนะครับโอ้ซัดฟรีคิกชนคานครับข้ามประตูนะครับ โอ้ทำได้ดีเลยครับจังหวะฟรีคิกครับ โอ้โหแต่ต้องดูอีกทีหนึ่งครับว่าเข้าหรือเปล่าครับบอลมันค่อนข้างเร็วมากครับ โอ้โห ซัดสวยเลยครับตรงนั้นครับ จังหวะซ้ำ วัดกันครับในกรอบเขตโทษครับเปิดมาตรงกลางโค้งสะบัดเอ้าบอลชุลมุนอยู่หน้าประตูแล้วเคลียร์ทิ้งไม่ได้ก่อนครับแล้วก็ผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับโอ้โหในช่วงท้ายครับ เกือบจะได้ประตูขึ้นนำครับสมุทรสาครซิตี้ หลุนประตูจากฟรีคิกครับชัยยุทธซัดด้วยขวาบอลผ่านกำแพงโอ้โห แล้วก็ใกล้เคียงอีกครั้งครับจากชัยยุทธนะครับ นี่ วิ่งซัดด้วยขวาเขย่ง นิดเดียวจริงครับก็ไหลเข้าใน โอกาสจะได้โต้ครับเปลี่ยนการมาครับฝั่งซ้ายเอาละครับมีตัววิ่งลุยขึ้นมาครับ กองนาทีชัยบุญมากองนาทีชัยโยกเข้าขวาแล้วตวัดลูกที่มันเบาไปหน่อยครับทีมกองนาทีชัยบุญมาครับ จังหวะล็อกหาช่องครับหาช่องเจอครับแต่จังหวะยิงนี่แหละครับ เรราคืน สาดขึ้นหน้าไปก่อนครับแต่ในกรอบเขตโทษของ สมุทรสาครมีตัวเจ็บอยู่นะครับไม่สนแล้วครับแทงลูกนี้มีพื้นที่ครับวรพัฒน์ที่มาในกรอบเขตโทษวรพัฒน์ได้ตะบันลูกนี้ยังปัดอยู่แล้วตามซ้ำทันหรือเปล่าก็เรียบร้อยครับ แล้วก็ได้ประตูครับจากหมายเลขที่13นะครับ บอลตรงกลางครับจ่ายมาดีครับ บอลจากปราดปรีชามาถึงวรพัฒน์ยิงครับปัดปลายมือได้ครับมนุสิทธิ์แต่ความเร็วของเขาครับ มาดีมากครับอัศนัยจันทมา ประตูแรกครับของเจ้าตัวครับในถ้วยเมืองไทยครับนะฮะ อัศนัยหาบอลแทงทะลุมาหลุดกับดักนำหน้างัดลูกนี้โอ้โหยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับยังเซฟได้ครับทำได้ยอดเยี่ยมนะครับสุรพัฒน์ มีโอกาสตีเสมอครับนครศรียูไนเต็ด นี่ย้อนกลับมาจังหวะยิงแล้วนะครับงัดไปติดตัวนิดเดียวครับโอ้จังหวะได้สอดเข้ามายิงครับ เราจะได้โต้ครับโดยวรพัฒน์แทงช่องนี้เอาหลุดเดียวเลยของไม่ขึ้นครับเอาละครับที่มาอาสนัยจันทมาได้ยิงลูกนี้ไปที่เซฟครับโอ้โหน่าเสียดายครับอาสนัยเดียโก้เติมขึ้นมาอาสนัยยังได้อยู่ครับอาสนัยยังซัดลูกนี้ครับไม่เข้ากรอบอีกครับ ไม่ได้ครับลูกเดียวมาครับอาสนัยครับจี้มา มองเพื่อนนะครับเดียโก้มาครับ แต่ยิงไปติดเซฟของ อนุสิทธิ์เติมมีครับแล้วจะวนกลับมายิงอีกครั้งหนึ่งก็ไม่เข้ากรอบพลิกได้ไหมย้อนกลับมาต่อครับปัญญวัฒน์ยกมา หล่นไปหน่อยครับบอลของยังไม่ออกได้เปิดหักกลับเข้าใน แล้วขึ้นมงตรงนี้นิราชบูงาได้มงครับบอลโอ้โหไม่เข้ากรอบครับ และผู้ตัดสินนะครับก็เป่าจบเกมเลยครับเจ้าบ้านนะครับสมุทรสาครซิตี้นะครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับ1-0นะครับจากการยิงของตัวสำรองครับอัศนัยจันทมานะครับ